Player ดักตบ <laughs> สวย
TomAndJerryChase.
โอเครีบไวเลยไวเลยไวเลย
A robot mouse is on site.
ฮึบนี่อย่า บอกแล้ว FallDy นะฆ่าได้ยามไม่ได้หรอกนะสวยงามเจอกันห้องนอนนะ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 จุ๊บจุ๊บจุ๊บเรียบร้อย FallDy 5เค้ก FallDy 5เค้ก ก้อนล่างก้อนล่างเดี๋ยวพี่เก็บเดี๋ยวมันจะเลเวล1นะพวกเราจะเลเวล1เดี๋ยวพวกเราจะเล่นยากนะพี่ยกให้ละกันโอเคไหมมาเก็บมาเก็บนะมาเก็บมาเก็บ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งมาสวนทางพี่มาพี่ไม่ฆ่าพี่ไม่ฆ่าโอเคไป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 โอเคโอเคไป อ้าวสวยเลยครับสวยเลยครับ สวยเลยครับระเบิด โบ๊ะบะเฮ้ยไม่โดนเหรอ นี่ไงเอ้ยโดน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 สวย สวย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  สวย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 แฮ่สวยสวยสวย ชีสก็สุดท้ายมันเอ้ยเป็ดตายโอ้เป็ดตาย พี่เอง
A mouse has been caught.
หลบไปหลบไปพี่เฟรมมาแล้วโอ้โหพี่ผิดหวังใน ตัวเจ้าอ่ะเป็ด
A mouse has been tied to a rocket.
โอ้โอ้โอ้พี่ผิดหวังในตัวเจ้าอ่ะโอ้
Retreat! Retreat! A mouse has been rescued.
<laughs> เอ้ยคุณจุ๊บเอ้ยดิ้นเองได้ด้วยเหรอโอ้ my god โอ้โอลาฟเก่งมาก โอเค โอลาฟไปขวา อู้ สวยสวยสวย <laughs> สวย ต้องเสี่ยงนะ อยากเห็นพี่เปรมหัวร้อน
Cat is on site.
ใครเล่นแมวมาดัก stream ผมอ่ะแล้ว spam skill ตอนจับผมได้แค่นั้นผมก็ร้อนละผมร้อนง่ายผมร้อนง่าย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ ผมว่าแมวมีโอกาสดีมากในการเอาชนะเราครับแต่ว่าแมวเหมือนจะเล่นพลาดไปหน่อยน่าเสียดาย เฮ้ยไม่เอ้ยแมวทำอะไรอ่ะ บ้าแมวไอ้บ้าแมวเอ้ยโอ้โหโชคดีจัดอุ้ยเล่นเลยข้างล่างเป็ดเล่นเลย
The cat's invisible.
พี่รู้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  โอ้ สวยไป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  ทิ้งก่อนทิ้งก่อน โอเคแมวมาแล้วทุกคนแมวมาแมวมา ไปเลยรับ พึ่งพาได้มากที่สุด มากกว่าใครเลย สวยโอ้โหแม่งเบรกสวยเลย แมวใส่กำแพงทองแดงเหรอวะเฮ้ยสวยโอ้โหโอลาฟของจริงของจริงโอ้โห ของจริง ระเบิดควันเลยลูกระเบิดควันเลยระเบิดควันเลย เคดันเลย โอเค โอเคสวยโอ้โหเจอแบบนี้ช็อก แม่งเอ้ยยังกับมีสายตายาว โอเคสวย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 
A wedge of cheese has been pushed through.
ระวังระวังระวัง มาเร็วเร็ว รับโอเคไปเลยดัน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 เลยทัดปากด้วยโอเค สวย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 โอ้ยก่อนท้ายนี่แหละเหนื่อยสุดละ <laughs> จริงๆอ้ายลืมดูจอ
Move out and grab the cheese.
เกือบตายเอ้ยเดี๋ยวดัดปลาเรือคงไม่ดีแล้วล่ะ อ้าวชีสมา โอ้โหเชี่ย <laughs> ของจริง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  รู้สึกว่าแมวจะอยู่ด้านซ้ายหรือเปล่าวะ
Retreat!
ชิบหายละแอลฟาแม่งตรงดิ่งมาหาพี่เลย ยากหน่อยแอลฟาจบจัดจบจัดเลยจบจัดเลยจบจัดเลยแอลฟาโอ้จบจัดเลยนะโอ้จบละจบละจบละสวยให้เราเข้าท่อแบบอมตะเลย จุดเล่นจุดอื่นไปก่อนเล่นจุดอื่นไปก่อนคุณบอลต้องเล่นชีสแล้วล่ะคุณบอลโอกาสเล่นชีสมันมีเวลาสักครึ่งนาทีได้แล้วอ่ะ มันควรจะดันชีสฟรีสักครึ่งนาทีได้แล้วอ่ะโอเคแมวตามมาเข้าโดนน้ำแข็งไปสวยงามตามคาดเป๊ะ ไลนิ่งหรือจะสู้กับโรบินฮูดทัฟฟี่ทัดวะถามจริง พี่ไม่น่าเชื่อแบบนั้นสินะ ถ้าเชื่อแบบนั้นมันอาจจะดูไม่ดีเท่าไหร่ สวย <laughs> สวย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 โอ้ของจริงว่ะของจริง มึงรอพี่ก่อนรอพี่ก่อนรอพี่ก่อนรอก่อนรอก่อน เดี๋ยวพี่เอาอันนี้ออกก่อนโอรับมาระเบิดควันระเบิดควันระเบิดควันควันเลยควันเลยควันเลย โอเคช่วยกันดันช่วยกันดันช่วยกันดัน โอเคออกสวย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  พี่รับวาร์ปเอง สวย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  ทัดมา โอเค โอ้สวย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  สวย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 โอ้โห สุดจัดช็อตนี้สุดจัด
House has been eliminated.
งานนี้ทูซีโร่พลาดครับลงมาช่วยเพื่อนแล้วติด trap โดนชาร์จโจมตีน็อก KO ไปครับแต่กำแพงตรงนี้ก็ใกล้จะแตกแล้วเช่นกันจับทูซีโร่ลงมาด้านล่างจังหวะนี้อาราจี้ยิง skill ไปแล้วต่อด้วย item passive 3 stun สวยงามครับผมแล้วต่อด้วยพายุแบบนี้ ในการช่วยเพื่อนได้ดีจริงครับแล้วทางด้านของน้ำแข็งต่อด้วยหุ่นยนต์หนูจังหวะนี้น็อกผู้เล่นแมว KO ไปเลยครับผมแบบสกัดไปก่อนครับผมแล้วผู้เล่นหนูตรงนี้ยังไงตำแหน่งของ เค้กตรงนี้ผู้เล่นแมวน่าจะค่อนข้างได้เปรียบในการเก็บนะเบอร์2เจ้าภูมิคุงออกมาตรงนี้ใกล้กับเค้กมากครับผมแล้วยังไงมาจ้าเอเซอร์ไพรส์ชักละกาบุ้มงานนี้ตายไปก่อนครับโดยทางด้านของผู้เล่นแมวลงมาเซอร์ไพรส์พอดีเลยครับผม
A robot mouse is on site.
ตรงนี้การแม่งกลัวทำงานอีกหนึ่งครั้งครับงานนี้ผู้เล่นแมววิ่ง ไล่ฆ่าใครวิ่งไล่ฆ่าซีกอสเหมือนเดิม
They've pushed through 4 wedges of cheese.
แล้วซีกอสตรงนี้ stun ตรงไหน stun ตรงนี้แต่ผู้เล่นแมวเหมือนจะตีพลาดแต่ว่าทางด้านของไอ้น้ำมันดันลงมาโดนโล่พอดีครับผมเรียบร้อยครับแล้วเก็บโล่ตรงนี้สวยงามแล้ววิ่งไปมัดสบายๆเลยผมต้องบอกเลยว่าเป็นการเล่นที่สุดจัดจริงครับแต่การนี้มากเลยยังไง ลิลลี่ฮึบฮึบโอ้โหดูเซฟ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 โอ้ยโอ้โหร้อนร้อนแมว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 ร้อนนี่ห้าวห้าวอย่าห้าวมะนาวแพงจังหวะนี้ทางด้านแอนเจลเจอรี่มาช่วยเพื่อนได้สวยงามครับแล้วยังไงยังไงนี่อย่าห้าวมะนาวแพงสวยงามครับผม แพงก่อนยังพอมีหวังอยู่ครับผู้เล่นแมวตรงนี้เหลือ2นาทีครับแต่กำแพงลด 50% ก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ ทางด้านผู้เล่นหนูตรงนี้อู้ยลิลลี่ warp ได้สวยงามครับแล้วคิตตี้ตรงนี้เสกเกราะหนึ่งครั้งแล้วโอ้โหผู้เล่นแมวมันดักเอาไว้อย่างสวยงามครับแล้วทำการโยนจากการฟ้าพร้อมระเบิดน็อกคิตตี้ไปได้ครับผมแล้วจับมาเลยครับผมงานนี้สวยงามครับผู้เล่นแมวตามมาถึงมาได้แล้วถึงมาได้แล้วถึงมาได้แล้วมาถึงแล้วมาถึงแล้วแล้วจังหวะนี้สวนโอ้โหโอ้โหนี่ไงเราเจอหนูยักษ์ใจเกเรรังแกไปสักหนึ่งทีแล้วผู้เล่นแมวตรงนี้ไม่ได้ใส่การเก็บกับดักก็โดนแกงกันรัวๆไปสิครับงานนี้กำลังจะล้มและเรียบร้อยครับผมโดนน็อก KO โดยนักกระบี่ใจ เกเร ครับผมอัดงานนี้นักกระบี่เจอรี่อ๋อนี่ไงกำลังตามมาช่วยผมมาครับได้ไหมได้ไหมโยนโอ้โหโอ้โหโอ้โหเกือบไปครับนักกระบี่เจอ
The mice have picked up.
รี่ตรงนี้เกือบตาย
A mouse has been rescued.
ครับทางด้านของนโปลีสามารถช่วยเพื่อนไปได้ครับผม
The mice have picked up some cheese.
นูเบอร์ตรงนี้ต้องเอาชีสไปเซตตรงไหนผมไม่รู้เดี๋ยวต้องดูก่อนไปเซตทางด้านดาดฟ้าเรือตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหานักบินเจอรี่ตรงนี้โอ้โหวิ่งแว้นมาเวทโอ้โหผู้เล่นแมววิ่งแว้นกดเกาะมาวิ่งใส่ทางด้านของนี่น้ำแข็งจังหวะนี้สวยงามครับทางด้านของนโปลีตรงนี้โยนน้ำแข็งโดนนักกระบี่เจอรี่แล้วผู้เล่นแมวตรงนี้สามารถฆ่าทางด้านของนโปลีไปได้อย่างสวยงามครับผม นักกระบี่เจอรี่นะแบบมันต้องเคลียร์เกาะนี่ไงล่ะตีไปตรงที stun ด้วยไม้ตีหนูไป2ครั้งและต่อด้วยจานบินเรียบร้อยน็อก KO และระเบิดใหญ่จากทางโรบินฮูดทัฟฟี่ช่วยไปและต่อด้วยน้ำแข็งครับผมงานนี้ผมบอกเลยว่าทางด้านโอ้โห ระเบิดกลิ้งพีชีพจังหวะนี้ช่วยทางด้านนักกระบี่เจอรี่ไปได้แต่ตัวเองต้องตายแทนครับ
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ